สวัสดีครับ พบกับช่อง OFFSIDE นะครับเรื่องเล่าในเล้าไก่นะครับมาอัปเดตข่าวสารกันเหมือนเคย แต่ว่าหลังจากคลิปนี้นะครับต้องขอขมาลาบวชทุกๆท่านนะครับ ผมขอไปบวชนะฮะ สัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคิดถึงก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆวนๆไปได้นะฮะวันนี้ครับอัปเดตนะครับเรื่องราว ที่ เรียกว่าเป็นข่าวที่มาแรงในช่วงนี้เลยนะครับก็คือโจนาธาน เดวิดนะครับตอนแรกผมก็เฉยๆนะกับข่าวนี้เพราะว่ายังไม่มีสื่อเล่นมากมาย แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเริ่มรายงานตรงกันนะครับ หลายๆสำนักเลยว่าสเปอร์แมนยูเวสต์แฮมเชลซีโอ้โหทีมชั้นนำจากพรีเมียร์ลีกเนี่ย จ้องพุ่งเป้านะครับโจนาธาน เดวิดนะครับกองหน้าทีมชาติแคนาดาของลีลครับวัย 24 ปี ซึ่งตอนนี้ก็ไปเล่นทีมชาติอยู่นะครับในฟุตบอลโคปาอเมริกาแคนาดานี่ก็ได้เข้าไปเล่น แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยล่าสุดสดๆร้อนๆเลยเตะเมื่อตี 5ชนะเปรูได้ 1-0 แล้วเจ้าตัวเนี่ยยิงประตูชัยได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะกับลีลเนี่ยผลงานซีซั่นล่าสุดในลีกนะครับ 19 ประตู 4 แอสซิสต์นะฮะนี่คือความไม่ธรรมดาความร้ายกาจของนักเตะรายนี้เลยนะฮะสเปอร์ก็ให้ความสนใจอยู่พร้อมๆกับทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างแมนยูเชลซีและก็เวสต์แฮมอย่างที่บอกไปนะฮะอ่ะจับตาดูนะครับดีลนี้ว่าจะไปสุดที่ตรงไหนนะครับน่าสนใจทีเดียว มาถึงข่าวที่ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่อยากเชื่อมากเท่าไหร่นะ ยังไม่มีการรายงานแพร่หลายเท่าไหร่ แต่เห็นละว่ามีการเสนอข่าวนี้ออกมานะครับว่าสเปอร์บรรลุข้อตกลงส่วนตัวนะครับส่วนตัวกับเซบาสเตียนซีมาสกี้มิดฟิลด์โปแลนด์ของเฟเนบาเช่นะฮะระหว่างนักเตะกับสโมสรเนี่ย ดีลกันได้ แต่เหลือแค่ว่าจะยื่นข้อเสนอไปยังต้นสังกัดก็คือเฟเนบาเช่เนี่ยนะครับมีข่าวว่าสเปอร์เตรียมยื่น 20 ล้านยูโรนะครับคนนี้อยากได้ไหมเมื่อคืนนี้ก็ดูฟอร์มเขาอยู่นะครับก็ มีบทบาทกับเกมรุกของโปแลนด์อยู่บ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่โดดเด่นมากนักนะครับเมื่อคืนเจอฝรั่งเศสด้วยเป็นของแข็งด้วยเนี่ยนะครับก็ นะฮะถ้าได้มาก็ยินดีครับยินดีต้อนรับนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ไม่ 100% นะครับต้องบอกอย่างนั้น มาถึงข่าวของ เอเซ่นะครับหลายคนก็คง รอติดตามว่ามันเป็นยังไงเอเซ่เนี่ยนะครับตอนนี้สเปอร์ก็ยังไม่ถอยนะครับในดีลนี้นะครับแม้ว่าจะมีทีมยักษ์ใหญ่เข้ามาสนใจพัวพันด้วยก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลหรือว่าอาร์เซนอลสนใจเอเซ่ของคริสตัลพาเลซทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าสเปอร์ก็ยัง เหมือนกับถามไถ่อยู่นะฮะว่าข้อเสนอรายละเอียดต่างๆเนี่ยที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยมียังไงบ้างพาเลซจะว่ายังไงนะครับก็ยังไม่ห่างหายนะฮะ ดอร์ทมุนด์จะเอาฮอยเบียร์ด้วยนะครับฮอยเบียร์โชว์ฟอร์มดีในยูโรด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยกมืออาสาบอกว่าอยากจะเอาฮอยเบียร์ไปใช้บ้างนะครับเพราะว่ากองกลางเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะเปลี่ยนด้วยเหมือนกันเห็นบอกว่ามีข่าวว่าอาจจะขายเอมเรชานมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันออกด้วยนะครับก็เลยมีข่าวกับฮอยเบียร์ด้วยข่าวลืออีกข่าวหนึ่งซานติเอโก คิมิเนสครับ บอกว่าใกล้บรรลุดีลกับสเปอร์แล้ว อันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับก็ยังไม่มีการแบบรายงานจากหลายๆสำนักนะฮะ ซานติเอโก คิมิเนสที่เป็นข่าวกับเรามานมนานนะครับกองหน้าของเฟยีนูร์ดนั่นเองนะฮะ ตอบคอมเมนต์กันสักเล็กน้อยนะครับคุณ อัครพงศ์นะครับบอกว่าตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาสเปอร์คือทีมหนึ่งที่นำหน้าเรื่องเสื้อสวยทุกวันนี้ก็ใช้ได้แต่ไม่ค่อยมีสื่อชื่นชม นะครับเรื่องแบบนี้นี่ถือว่าเป็นรสนิยมนะฮะใครตาถึงก็จะมองว่าสเปอร์สวยนะครับ น้องมินมินบอกว่าไม่ขายค่ะทั้งโรเมโรและฟันเดอร์เฟนถูกต้องครับนี่คือตัวหลักของเราเลยคุณ FGFG บอกว่าแมวมองทีมเราล้มเหลวมากหลายคนทั้งเอนดอมกิลไหนจะเซซิยงอยู่โรงพยาบาลมากกว่าสนามแข่งเพิ่งได้ตัวดูดีมีอนาคตแค่2คนคืออูโดกี้ฟันเดอร์เฟนขอให้อยู่ช่วยทีมนานๆครับผมเอาใจช่วยให้รั้งไว้ให้อยู่นะครับคุณสัญชัยครับบอกว่าพันล้านปอนด์จ่ายมามันไส้นะฮะดิวของฟันเดอร์เฟนนะครับดิวมาดริดนี่ก็ชอบตามเที่ยวไร้เที่ยวขื่อสเปอร์จริงๆเลยนะครับคุณจรบอกว่าพื้นฐานการคว้าแชมป์อยู่ที่ทีมเราครับเพราะฉะนั้นเราเป็นรากฐานความสำเร็จของมาดริดถือว่าเราได้ด้วยเหมือนกัน ก็ป้อนนักเตะให้มาดริดนะครับก่อนหน้านี้ก็แกเรตเบลลูก้าโมริชอะไรทำนองเนี้ยนะครับ แล้วก็มีคุณประจำนะครับบอกว่าถ้าขายฟันเดอร์เฟนจริงก็แพงหูฉี่ใช่ครับเพราะว่าสัญญาเหลืออีกหลายปีคุณปิยะนะครับบอกว่า มาดริดให้ความสนใจไม่ว่านะขอเพียงนักเตะตั้งใจเล่นตอบแทนสโมสรสมาธิอยู่กับไก่ก็พอไม่งอแงเหมือนพี่เบลพี่โมดก็พอครับในใจก็วันๆอยู่นั่นแหละฮะนี่คือปัญหานะครับแต่เชื่อว่าน่าจะอยู่ต่อเพิ่งมาเองนะครับแล้วก็สัญญามียาวๆแบบนี้ไม่ต้องรีบไปไหนหรอกนะครับ มาสร้างทีมสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันดีกว่านะครับขอบคุณนะฮะอย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับไม่กี่วันนะฮะถ้าคิดถึงก็กลับไปดูคลิปเก่าๆวนๆไปได้นะครับขอบคุณนะฮะที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ 3,800 คนติดตามแล้วขอบคุณจริงๆฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ สวัสดีครับ